อาจารย์ครับ เราวางโต๊ะทำงานในบ้านอย่างไรครับ ถึงจะดึงดูดเงินทองครับอาจารย์
การวางด้านพื้นฐานในฮวงจุ้ยวิชาฟงฝอเย่นะครับในการวางโต๊ะทำงาน อาจารย์ตอบให้ได้เลยนะครับ ว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญแต่ตามหลักในวิชาฮวงจุ้ยฟงฝอเย่จะต้องดูในตำแหน่งของหนึ่งนะครับปันเดือนปีเกิดของอ่าผู้ที่จะนั่งเก้าอี้ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของห้องในตำแหน่งของตัวบ้าน หรือตำแหน่งของออฟฟิศแต่ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะเชิญ ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้ได้ เราก็ควรที่จะต้องหาผนังที่ เป็นผนังทึบนะครับ หันหน้าออกไปประจันหน้าบ้านนะครับ ในยุคเก้านี้ถ้าให้อาจารย์ตอบหันหน้าไปทางทิศใต้ พยายามหันหน้าไปทางทิศใต้ก่อนนะครับ ปีนี้แล้วดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะครับ หันหลังให้กับผนังทึบและหันหน้าออกไปหน้าบ้านนี่ครับคำถามและคำตอบขอบคุณครับสวัสดีครับ